ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่ใน ห้า สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเตียงนั่นเองครับจะเป็นยังไงอย่าลืมกระทืบไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาอยู่ในข้อแรกครับสำหรับข้อแรกครับเมื่อคุณวางหัวม็อบไว้บนหัวเตียงครับแล้วเวลาคุณนอนครับคุณจะสังเกตว่าคุณจะไปอยู่ในหัวม็อบนั่นเองครับ เรามาอยู่ที่ข้อที่สองแล้วนะสำหรับข้อที่สองครับคุณสามารถนอนในเวลาตอนเช้าได้นั่นเองครับแต่ว่าการที่จะสามารถนอนในเวลาตอนเช้าได้นั้นต้องมีฝนตกเป็นแบบ thunder นั่นเองครับหรือแบบพายุนั่นเองครับ สำหรับในข้อที่สามนะครับเตียงครับสามารถสร้างได้มากกว่าหนึ่งวิธีนั่นเองครับซึ่งวิธีในการสร้างครับคุณไม่จำเป็นว่าต้องใช้ไม้สีเดียวกันหรือขนแกะสีเดียวกันครับคุณก็สามารถสร้างเตียงได้นั่นเองครับ และแบบในการสร้างเตียงทั้งหมดนั้นครับมีอยู่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก แบบนั่นเองครับ สลับข้อที่สี่นะครับคุณไม่สามารถนอนใน Nether และ The End ได้นั่นเองครับแล้วเมื่อคุณนอนครับเตียงจะระเบิดนั่นเองครับ เรามาอยู่ในข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับในข้อสุดท้ายครับขาเตียงครับไม่มี texture ครับเมื่อมองจากใต้เตียงนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับเตียงนั่นเองครับ เป็นไงครับชอบไหมครับ ถ้าชอบครับอย่าลืมกระทืบไลค์ครับ กระทืบไปถึง หกสิบ ไลค์เลยนะครับ กระทืบไปถึง หกสิบ ไลค์เลยนะครับ แล้วก็สมมติว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยครับ แล้วก็สมมติว่าชอบมากๆครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยครับ แล้วก็สมมติว่าอยากดูคลิปอื่นๆครับ สามารถกดดูได้ทางหน้าจอนะตอนนี้เลยครับ กดดูเลยครับ กดเลย